ตามคุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ เย่ค่านิยม สิบสอง ประการ หนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สาม กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชาเฟมแปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสอง ใช้คิดอะไรให้ส่วนร่วม คำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราแม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่างลือในป่าสมบูรณ์ ไหนอยากร้องเพลงเพลงชาติใครร้องเพลงชาติได้แล้วมั้ง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนไม้ รักสมาคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย